เย็ดแม่หูฟังดี
เดี๋ยวผมช่วยนี่พี่
เฮ้ย
จะได้เสร็จเร็วๆ
โอ้ หูฟังมันดีเกิน
จะตันตู้เหรอ
ไม่พี่มันผมส่องไฟมันบอดแล้วว่าแต่มันก็เดินตามผมถูกอะ
ถ้าจะตันตู้ต้อง
ตอนที่พี่ส่อง
เงียนงำ
คือมันบอดใช่ปะ
เดี๋ยวฉีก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 
เงี้ยงำผมยังดีไม่ได้เลย
ได้นี่
เดี๋ยวไปด่วนเลยไปด่วนเลยโอเค
ได้นี่ เป็นไงล่ะ
เออคลิปมาสวยพี่
เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวฉีกไปไหนก็ได้ที่ไม่ใช่บ้านเล็กเดี๋ยวพี่ดึงมาบ้านเล็ก
ได้นี่
มามามาตรงมาหาเราเลยสองคนอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยมองกู
มอง
มองกูมองกู อยู่กับพี่นะ
อยู่เลยไหม
มาถึงนี่รอพี่เลย
อยู่กับผมนี่อยู่กับพี่ที่ไหน
อ้าว
เออฮิวเลยก็ได้ฮิวเลย
แล้วมึงอยู่ไหนอยู่กับผมก็เหี้ยแล้วอยู่กับกู
เอ้า
อยู่กับผมยังไงวะ
กลับไปเหรอนี่
กูสงสัยมานานแล้วเดียวหลายรอบแล้ว อยู่กับกูมาดิ
ตามตูดผม
ตามตูดผมก็แย่แล้ว ดูจะ stream กูไหมล่ะตามใครกันแน่นะแต่ต้นอ่ะ
อ่ะดู stream ผมน่าไม่เชื่ออ่าเนี่ย
เออกูท้าเหมือนกันกูก็ stream อยู่
ดูใน stream ผมเลยเมื่อกี้
เออกันเฮ้ยการต่างไม่มีนะการต่างไม่มี
แกะรูนี่แกะรูนี่ นี่ถามพี่น้ำผึ้งก็ได้นี่
ต้องเปย์ไหมวะ ไม่เปย์เว้ยกูไม่เปย์กูไม่เปย์เข้ามาเล็กก่อนอีกรอบนึงไม่เปย์เว้ย
แกะรูนี้แกะรูนี้
สวย
สวยครับ
แกะรูนี้ สวัสดีพี่น้ำผึ้งด้วยนะนี่ ปั่นไฟตรงที่แกะรูนเลยนะนี่
เอาอะไรวะไม่เอากูนะ โอ้อ่อน
หายแล้วมารูนนั้น
มาดิกูโดดตู้เรียกกันเนี่ยเออตามตามพี่แล้วตามพี่ก็มาดิ มายังอยู่ครบอะแต่รอบนี้ต้องเปย์แล้ว
มีการเยาะเย้ยกันด้วยนี่บูลลี่กันหรือเปล่านี่
เอาดีเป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 มาเทพเป็นหนึ่งพัน
การพับไม้เนี่ย เล่นยังไงดีวะเนี่ยไม่พับไม้เนี่ยเอาไงดีวะ
ไม่กูต้องเปย์แล้วเปย์แมทเทพไปแล้วต่อไปถัดต่อไปจะเป็นบ้านเล็ก
เล่น เล่นแต่ตู้ใช่ไหมผมไม่พับไม้แล้ว
เราต้องเล่นเราต้องตันตู้แล้ว
ตันตู้
เราห้ามพับไม้เราตันไม้เอาเอ้ยเราตันตู้เอาตันไม้ไม่ได้นี่
เออ เหี้ยไม้เกมนี้แพงใช่ไหม
<laughs>
ไม้อะไรเนี่ยพยุงหรือเปล่า ห่วงเหลือเกิน
เฮ้ย
ศักดิ์สิทธิ์อันลอย
ใครวะเนี่ย
อ้าว
โอ้โหจุกอยู่
แล้วอยู่ตรงนี้ก็ไม่บอกเลยนะ
ก็อยู่บอกอยู่อยู่บ้านเล็ก
บอกตอนไหนวะ ไม่ได้ยินเขาว่าบ้านเล็กเลยเมื่อกี้
ลอย
ก็บอกอยู่ จุกบ้านเล็ก
ไม่เป็นไรนี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่
ที่ลงลงขวามาลงลงขวามา
พี่ชะงักเลย
ถอนโทเทมไฟหนึ่งอัน เอ้ยผมถอนโทเทมขาวหนึ่งอันโท
ไม้ ไม้
กิฟดูหลัง
เทมไฟ
ตรงพี่มีสี่แผ่นพี่พับไปสอง
ไว้นะกิฟ
เหลืออีกสองแล้วหลังพี่ก็เหลือบ้านเล็กเหลือสองแผ่น
ผมช่วยได้ไหมนี่
อ๋อ stealth อะตาดำ ตาดำติดอะ
กิฟ
ว่า
stealth นะ stealth ไป
ข้างหลังใช่ปะ
stealth ไป stealth ไป
ไหนไม่มี
ไม่รู้อยู่กับใคร
เดี๋ยวอย่าเพิ่งติดนะอย่าเพิ่งติดนะอย่าเพิ่งติดนะ เดี๋ยวแม่งมีโนวัน
อยู่กับใครไม่รู้อ่ะตาดำพี่ติดนะแต่อยู่กับใครไม่รู้ไม่สามารถบอกได้
มันน่าจะส stealth แคมป์พี่เปล่า
stealth stealth อยู่ไหนไม่รู้มองไม่เห็น
ผมว่า stealth แคมป์พี่แน่เลยผมขึ้น high ground ดูก่อน
ไม่รู้ ไม่สามารถบอกอะไรได้ไม่รู้
เปิดเผยมาก่อนเปิดเผยมาก่อน อยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้ ตาดำติดนะแต่ว่าอยู่ค่อนข้างไกล
อ่ะค่อนข้างไกล
แต่อยู่ไหน
เนี่ย
เดี๋ยวพี่บล็อกให้มีแทงหลังมีลูกเองด้วย
จัดไปค่อนข้างไกล
ไปเลยอยู่ไหนไม่รู้เด็ด
นั่นไง
เฮ้ยนี่ไงกูบอกกูไม่รู้เอาไม้ใช้ไป ไม้ไปเล็กไม้ไปเล็กก็อยู่นะใช้ไปใช้ไปต้องใช้โก้
มันอยู่ไหนเนี่ย
หลังมึงอ่ะเออกูฉีกให้เล่นเลย
ไอ้เหี้ยยังไม่เห็นผีเลยกู
เฮ้ยบ้านเล็กกูพับแล้วกูลืมไอ้บ้านข้างๆบ้านเล็กก็อยู่ด้านขวาบ้านเล็กอ่ะแผ่นเนี้ยแผ่นเนี้ยที่กูย่อเนี่ยเห็นหรือเปล่าวะ
อุ้ยชิบหายมันมันเล็กไปแล้ว
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
อันตู้ตันตู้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 
ให้ติดตรงไหนบอกนะ
ตันตู้ได้ได้ตันตู้ได้
โอ้โห เหี้ยรีบเปิดรีบเปิดเกิน
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
เป็นไงล่ะไกลมากเป็นไงล่ะ
โก้อยู่กับพี่โก้อยู่กับพี่
อยู่ไกลมากเป็น
ปั่นไฟหรือยัง ปั่นไฟอยู่ไหมนี่
เอา
ไม่พี่ก็แล้ว
เอา
เอา
ไม่ติดเลยค่ะของกูอันเดียวเองไม่โนวันหรอ
เอา
ติดเลยไหม
กำลังแกะโทเทมอันที่สามนะ
ฉีกให้ฉีกให้ฉีกให้เอาเปล่าเอากู
โทเทมขาว
ก็แกะไปรูสี่
ก็ด่า
หนูแกะไปกี่อันนี้
อยู่ไหนวะ
หนูไม่ได้แกะ
เฮียแคมป์เลย
หนูไม่
มาดิ
แกะ
เคย
พี่แกะไปอันนี้อันที่สามนี่แกะขาวหนึ่งรูนหนึ่งไอ้ยแกะขาวสอง
พี่โก้หนึ่ง สองสี่
แกะไปแกะไป
ไม่ไม่ จะเขาจะของจะขาวมาช่วยก่อน
แกะไป
สเตลนะ
ใช่มันแอบอยู่หลังนี่เลยแอบอยู่มันโซนแอบเลยปั่นติดออกเลยพี่มันมันอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยอยู่กำแพงข้างหน้าผมเนี่ย
น้องเชื่อมั่นในโบโลไทม์พี่ไหม
เนี่ยมัน
ไม่ติด
มันไม่ติดนะพี่มัน
โอ้โหเดี๋ยวลาก่อนตายสองไปมาเราสองคนออก
เหี้ยเอ้ยโนวัน
สามคนออกเนี่ย
เดี๋ยวพี่ดิ้นเองเลยนี่
ที่มันประตูที่ฝันเมื่อกี้อะพี่โก้
แล้วแม่งก็ไปเนียนแอบโอ้โหมึงนี่นะ
เจอโทเทมไหมใครวิ่งผ่านเจอโทเทมไหม กูหา
โซนเหรอโซนเหรอ
พี่พี่หาโทเทมให้พี่หาโทเทมให้ เผื่อเจอเผื่อเจอ
ผมแกะ ผมแกะผมแกะโทเทมไปสามอัน
เผื่อกูเจอเหมือนวันเหมือนเมื่อวานถ้าไม่เจอต้อง
มีเวลามีเวลามีเวลาไม่ต้องรีบมีเวลา
คลิปฮิวพี่ก่อนเออไม่ต้องฮิวก็ได้
ไม่ได้ ไหนอะพี่โก้อยู่ไหนยังไม่รู้เนี่ย
อยู่อยู่อยู่หลังคลิปเมื่อกี้น่ะ
ไหน
เจอออกนะถ้าไม่เจอออกนะ
เอาตรงๆไหมถ้า
ยังอยู่ปะพี่เดี๋ยวยังอยู่ตรงนั้นไหม
ถ้าวนไปข้างหน้าไม่มีพี่พี่ต้องออกแล้ว
ไม่เจอออกเพราะว่าเพราะว่าเขาแอบเขาแอบอยู่
เขาเขาอยู่กับพี่ใช่ไหม
โอเคโอเคไม่เจอ
หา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 ได้หาได้
เขาอยู่กับผม
ไม่เจอไม่เจอพี่วนเหลือตรงเดียวละไม่มีแล้วตรงเนี้ย เดี๋ยวดูดูพี่วนหาดิไม่มีแล้วตรงเนี้ย
โทเทมในโรงงานจะมีปะ
ไม่มีไม่มี
ลองลองเข้าไปดูดิกิฟ
ไม่มีชัวร์ดูแล้วเหลือตรงที่เดียวเหลือเหลือบ้านเล็กอ่ะกูดูให้ กูว่ากูแตกก่อน
บ้านเล็กมีแต่โทเทมเก่า
เจอแล้ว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 
เจอแล้วเหรอ
โอเค
ปล่อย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 เดียวสองไปช่วยไม่ได้ปล่อยสองไป
เนาะ
มันดูดใครวะ
ดูดกูนี่แหละกูล่ออยู่
เรียบร้อยติดแล้ว
ไม่ติดไม่ติดกูกูปลด stealth ให้เออกูปลด
เฮียพี่
stealth ให้
เฮียพี่พี่เออ
แคมนะแคมนะแคมนะพี่ปลด stealth ให้แล้วปลด stealth ให้
แคมป์แคมป์จัดจัด
กิฟมีโบโลใช่ไหม
มี
เออ มันเปิดเผยมาแล้วใช่ป่ะโบโลติดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวพี่บังให้กิฟ
เอ้ยมา stealth อีกรอบนึง
ไป
เฮ้ยประประตูใกล้อ่ะถ้าเปิดอะทันนะแต่ไม่ทัน
เปิดเผยเปิดเผย
ไม่ได้กูเจ็บ
ว่ะ
มองมันจะมองมันจะมองมันจะมอง
อยู่กับพี่นะอยู่กับพี่นะ
มอง กำลังมากำลังมากำลังมา
ประตูมันไกลจัดเลยว่ะ
กิฟดึงนะ
หาหาเปิดประตูคนนึงก็ได้นะประตูใกล้มาก
นะฮะ ตู้เปิดประตูก็ได้
มันยังอยู่กับพี่อ้ำใช่ป่ะ
ใช่นี่ พี่อ้ำลากโอ้พี่อ้ำลากเปิดประตู
ตายลาก่อนตายแล้ว
กิฟกิฟดึงกิฟ
ไม่ไม่ไม่ไปออกประตูนู้นได้นะไปออกประตูประตูเก่าได้ไปออกประตูเก่าได้
เฮ้ยหัวใจเพราะโลกมันติดเหรอ
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
กลับประตูเก่า
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกับกิฟมากลางแมปให้โก้เปิดคนเดียวเดี๋ยวเห็นหมด
พี่เดี๋ยวมารอประตูผมก็ได้
โอเครอประตูเลย
อยู่ตัวเองหน้าประตูอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปไปออกไปออกประตูโก้ได้เดี๋ยวเฝ้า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 
มันโซนมันโซน
อยู่พี่อ้ำเหรอ
ยับอ่ะ
กิฟ
มีบอลโล่ปะล่ะ
มีอยู่
กิฟมีกิฟมีกิฟมีผมเข้าตู้นี้ป่ะผมเข้าตู้นี้ไหม เผื่อได้สตันอ่ะ
เข้าไว้แล้วกันโอเคจะจำไว้
ไปเลยกิฟ ตู้นี้นะเฮ้ยไอ้เหี้ยเอามาสเตลมากิฟดึงเลยพี่ตายแล้ว
ไม่ไม่
โว้ยเอ้ยมาตอนไหนวะ เออ
เสานี้ไหมจิบบอลโล่เสานี้ไหมเสานี้ไหมเสานี้ไหม เสาเสาไหนวะน่ะ
เดี๋ยวหนึ่งทีแล้วกันพี่ ขอหนึ่งทีถ้าไม่หลุดก็พี่ก็วิ่งไปเลย
ไม่เสาไหนเอาเวเนยเสานู้นลาก่อน
ไม่หลุด ไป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 ไกลต่อไกลต่อไกลไปเลยไปเลยไปเลย
เอาไหนวะ
ทันเปล่าพี่เดี่ยวทันเปล่าวะน่ะ
ทันทันทัน
พัน
เรียกว่า
ไอ้เหี้ยกูก็ดูแต่หลังตู้ไอสัตว์แม่งโผล่มาหน้าตู้ไอ้เหี้ย
แม่งกูไม่เห็นว่ะโทษว่ะ
ไม่น่าเลยนี่
แม่ง stealth ไอ้เหี้ย กูยอมเลย stealth อย่างเงี้ยมองไม่เห็นว่าอยู่ไหน
กิบกิบมา
ไม่มาไม่มาไม่มาเฮ้ยมามาเฮ้ยตาดำกระพริบทีอย่างวะออกดีกว่าไม่ฮิวคนไม่ฮิวแล้วออกดีกว่าไอ้ที่ตาดำกระพริบ
ดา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 
ขอร้องขอร้อง
อ๋อเข้าใจแล้วก็คือถ้าตาดำ
ก่อน
เนิบอะรู้จัก
ติดหมายความว่าผีอาจจะ
เรื่องจริง
อาจจะยังไงวะเออช่างหัวมันงงอยู่แล้วเนี่ยกูเนี่ย
ว้าว
น่าจะคนไทยอารัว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 
นะ
พี่ปอนมาเรื่อยๆ
ไม่ก็เล่น
เอาพี่ปอเดินเปล่า
หมื่นหมื่นเจ็ดก็เหมือนเล่นเป้านะแต้มน้อยถ้าฆาตกรไม่เป้าเลยต้องสองหมื่นห้าขึ้นไป
พี่ปอเล่นไหมพี่ปอ ไม่ใช่คนไทย
นะ
จีน
อะไรนะ เล่นเล่น